3 วิธีเติมไฟไม่ให้ขี้เกียจ โรคขี้เกียจครับเป็นโรคประจำตัวของผมเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าบางคนเนี่ยก็เป็นโรคเดียวกับผมนะครับ โรคนี้มันหายากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากตัวเราเองนะครับ สมัยเรียนเนี่ยผมเป็นเด็กหลังห้องครับ เรียกได้ว่า เรียนแบบเอาตัวรอดมาได้ครับ คือหลังจากที่ขี้เกียจจนเบื่อตัวเองแล้วเนี่ย ก็เลยพูดกับตัวเองว่าไหนกูลองขยันเหมือนเด็กหน้าห้องบ้าง ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็นั่งหลังห้องเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไปซุ่มขยันเรียนนอกห้องครับ ปรากฏว่าผลการเรียนครับกลับดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับ ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ แต่ว่าขี้เกียจลงมือทำเนี่ยมันจะมีวิธีแก้หรือเปล่า ผมมี 3 วิธีเติมไฟนะครับมาให้ตัวเองขี้เกียจฉบับที่ใช้งานได้จริงด้วยนะ ข้อแรกก็คือให้ขี้เกียจให้เต็มที่เลยครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้าจะให้ขี้เกียจไปอีกทำไมนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับตัวเองแล้วเช่น ต้องการอ่านหนังสือเพื่อสอบให้ผ่าน ลองปล่อยให้ตัวเองเนี่ยขี้เกียจให้เต็มที่ก่อนครับ เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ เช่น 1-2 วันเป็นต้นนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องอ่านหนังสือ ไม่ต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบ แต่ให้ใช้เวลานั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นครับ หรือพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะครับ การที่เราได้ขี้เกียจอย่างเต็มที่ จริงๆแล้วมันก็คือการพักผ่อนให้ตัวเองเนี่ยได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ผมใช้วิธีการนี้ในการรีเซ็ตตัวเองให้มีพลังเหมือนเดิมครับ บางช่วงบางเวลาเนี่ยทำงานหนักงานเยอะนะครับ เราก็จะเหนื่อยล้าไปเองนะครับ มันสะสมทับถมกันมาเนี่ยทำให้ตัวเองหมดพลังไปด้วยนะครับ เมื่อตัวเองหมดพลังแล้วเนี่ยสมองครับจะสั่งการให้เราขี้เกียจโดยอัตโนมัติครับ เพราะว่าสมองมันต้องการพักผ่อน ทีนี้เมื่อเพื่อนๆได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีไฟขึ้นมาทันทีครับ ต่อไปข้อที่2ครับ อย่าเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปครับ หลักการนี้มันเป็นการเดินทางสายกลางตามหลักของพระพุทธศาสนาเลยนะครับ คือยิ่งเข้มงวดกับตัวเองเท่าไหร่เนี่ยมันก็เปรียบกับการขึงเส้นเชือกนะครับ ให้มันตึงเกินไปนะครับ เมื่อมันตึงมากจนเกินไปจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเชือกมันก็จะขาดครับ และเราก็จะเลิกลงมือทำนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอยากเป็นเชือกเส้นนั้นหรือเปล่าล่ะครับ ผมคนหนึ่งอ่ะไม่อยากเป็นแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆมีงานอดิเรกที่ตัวเองชอบนะครับ หรืออยากจะไปเที่ยวพักผ่อนเนี่ย ก็ทำได้ครับ อยากจะกินอาหารอร่อยๆนะครับ ผ่อนคลายบ้างนะครับ ชอบแบบไหนก็จงทำมันไป ต้องให้รางวัลกับตัวเองบ้าง แต่เทคนิคหนึ่งที่ผมทำเป็นประจำก็คือให้รางวัลตัวเองหลังจากที่เราทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้วนะครับ เช่นสมมุติว่าเราตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบเนี่ย เราก็ให้รางวัลตัวเองนะครับ ทีนี้ สมองมันก็จดจำได้ว่าเมื่อทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รางวัลและเราก็จะมีความสุขทีนี้เราก็อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งอื่นๆให้สำเร็จต่อไปอีกครับดังนั้นแล้วการผ่อนคลายครับจึงเป็นวิธีหนึ่งนะครับในการเติมไฟให้คุณได้ครับต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้เจ๋งมากๆนะครับแล้วผมก็ใช้เป็นประจำเลยนะครับก็คือการเขียนสิ่งที่ต้องทำลงบนกระดาษครับเนี่ยผมก็จะมี list ของผมในแต่ละวันว่าผมจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเขียนทุกวันด้วยนะครับคือหลังจากที่เราได้ขี้เกียจเต็มที่แล้วก็ผ่อนคลายแล้วเนี่ยตามข้อ1ข้อ2เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องหันมาลงมือทำนะครับคือทำให้มันสำเร็จให้ได้นั่นเองนะครับการเขียนสิ่งที่ต้องทำลงบนกระดาษเนี่ยเป็นวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นการ เรียกว่าพักผ่อนสมองนะครับไม่ให้เราต้องจดจำว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราก็เขียนมันลงไปนะครับผมใช้วิธีนี้ในการเริ่มต้นทำงานแทบทุกวันนะครับแม้กระทั่งวันหยุดพักผ่อนผมก็เขียนไปด้วยนะครับว่าผมต้องทำอะไรบ้างก็แค่หากระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆสักแผ่นก็ได้ครับมาจดสิ่งที่ต้องทำในวันนั้นลงไปนะครับเป็นหัวข้อจดลงมาเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรจะจดเยอะนะครับประมาณ5ข้อใหญ่ๆก็พอนะครับ คือเรามีเวลาแค่24ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแผ่นนี้ก็คือแค่24ชั่วโมงวันเดียว ผมขอยกตัวอย่างตัวเองนะครับเช่นช่วงเช้านะครับก็อาจจะตอบอีเมลให้เสร็จก่อนนะครับดูไหนอีเมลสำคัญ ตอนเที่ยงก็ทำงานของตัวเองให้เสร็จนะครับงานประจำช่วงบ่ายอาจจะเป็นการประชุมหรือว่าช่วงเย็นกลับมาบ้านแล้วเนี่ยก็คือให้เวลากับครอบครัวนะครับแล้วก็หัวค่ำก็เขียนคอนเทนต์ลงเพจลง YouTube ทีนี้ถ้าทำเสร็จในแต่ละข้อเนี่ยก็ให้ขีดค่ามันลงไปนะครับเพื่อนๆก็จะมีความรู้สึกว่าทำสำเร็จในแต่ละข้อแล้วนะครับแล้วร่างกายของเราอ่ะมันจะกระปรี้กระเปร่าเหมือนมีความสุขนั่นเองนะครับที่ผมให้เพื่อนๆเนี่ยเขียนมันลงไปในกระดาษเพราะว่ามันจะได้ออกมาเป็นรูปธรรมนะครับทำให้เพื่อนๆไม่ต้องสับสนว่าตกลงแล้ววันนี้เราต้องทำอะไรบ้างลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับมันได้ผลจริงๆนะครับมันเรียบง่ายมากๆและแนะนำว่า ให้ทำลงบนกระดาษนะครับไม่ทำลงบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทีนี้ถ้าเอามาใช้กับการเตรียมตัวสอบเราต้องวางแผนยังไงบ้างก็คร่าวๆนะครับช่วงแรกก็คืออาจจะต้องอ่านหนังสือทำความเข้าใจก่อนช่วงสายๆถึงเที่ยงเนี่ยก็จดสรุปสิ่งที่เราอ่านออกมา ช่วงบ่ายให้ฝึกทำข้อสอบด้วยการเขียนนะครับเป็นการแก้ง่วง แล้วก็ช่วงสุดท้ายก่อนนอนครับให้ท่องมาตรานะครับทำวนลูปอย่างเงี้ยไปทุกๆวันจนเกิดเป็นนิสัยแล้วทุกๆอย่างที่คุณต้องการนะครับมันจะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับลองเอาเทคนิคที่ผมบอกทั้ง3ข้อนะครับไปใช้ได้ผลยังไงนะคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะถ้าใครอยากรู้เทคนิคการเรียนกฎหมายนะก็กดติดตามเพจนี้ไว้นะทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok เดี๋ยวเจอกันครับกับผมทนายติครับ